สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปราสาทเมืองลีโดลีโล อ่า อะไรวะ ลีโล <laughs> นะคะ ซึ่งเป็นปราสาทที่ ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมากนัก แต่เขาเป็นปราสาทที่มีพืชผักสวนครัวเยอะที่สุดนะคะ แล้วเขาบอกว่ามีถึง สิบสี่ สวนนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า สิบสี่ สวนนี่เป็นยังไงมั่ง มีอะไรบ้างนะคะ อ่า ค่ะ สิบสี่ ชนิด สิบสี่ สวน แต่กว้างมาก กว้างจริงๆค่ะ กว้าง โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ปราสาทเมืองรีโว เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ใกล้เมืองชินง จังหวัดขอเอ่อซองเตวองเดลัว ซองเตวองเดลัว <laughs> พูดยากๆเนาะ จะบอกว่าขอนแก่นอย่างเงี้ย ก็ยังโอเคอยู่ นับย้อนไปในศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะคะ ปราสาทแห่งนี้ตกเป็นของท่านเขาแห่งเมืองอองจูนะคะ ต่อมาก็ กลายเป็นสมบัติของตระกูล โบโวนะคะ เบาโว ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นปราสาทที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าไพศาลอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเขามีประวัติที่ น่าสนใจมากเลยค่ะ ความสัมพันธ์เนื่องจากครอบครัวบอโวเนี่ยนะคะ ในศตวรรษที่ สิบสาม เนาะ บูโว บอโว <laughs> ได้เข้ามารับใช้กษัตริย์แห่งฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ สมาชิกในครอบครัวหลายคนได้สละชีพเพื่ออาณาจักร แล้วก็ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด นะคะ ก็มีการ แต่งงานระหว่างอิซาเบลล่า เดโบโวนะคะ ก็กับท่านจอห์นที่สองนะคะ แห่งเมืองเบลบอน และในปีเดียวกันนั้น ปีเยอร์บูโว มหาดเล็กคนแรกของพระเจ้าชาญที่เจ็ด ก็ได้แต่งงานกับอันเนเดฟองเตไน เขาได้ยกปราสาทแห่งเมืองริโวเป็นสินสอดทองมั่นให้กับนางไปด้วยนะคะ แล้วก็ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ชอมเบอร์เลน คือผู้แทนพระองค์นะคะ ได้รับอนุญาตให้ ต่อเติมเสริมปราสาทแห่งนี้ จากพระเจ้าฟองซัวฟรานซิสนะคะ และวังแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นคอกม้าแห่งแรกของพระเจ้าฟรานซิสที่หนึ่งนะคะ แล้วคอกม้าแห่งนี้ก็ได้ขยาย กิจการมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ก็กลายเป็นฟาร์ม เลรีโวนะคะ เป็นฟาร์มที่สำคัญที่สุดในตูเลนนะคะ ตอนนั้น ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็คือ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ในช่วงของสงครามในยุคสงครามร้อยปีนะคะ ก็มีแม่ทัพ แห่งฝรั่งเศส แม่ทัพหญิงนะคะ แห่งฝรั่งเศส โจนออฟอาร์ค ได้มาอยู่กับลูกศิษย์ของเธอ เพื่อที่จะเลือก ลูกม้าหรือว่าม้าศึกนะคะ แล้วก็ไปต่อสู้กับกองทัพอังกฤษ ซึ่งตีล้อมเมืองออริอองในขณะนั้นนะคะ อันที่จริงนะคะ ปราสาทแห่งนี้ไม่ได้จัดเป็นปราสาทหรือราชวังเมื่อวัดจากขนาดของเขานะคะ แต่ด้วยความที่ได้รับอิทธิพลจาก ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาหรือว่าเรเนซองส์นะคะ ปราสาทก็รอดพ้นจากการรื้อถอนหรือการบุกรุกของริเชลู คาร์ดินัลในสมัยนั้นนะคะ คือคาร์ดินัลที่สนิทพระองค์มากนะคะ เนื่องจากว่าน้องสาวของเขาได้แต่งงานกับชอนเดบูโวนะคะ ในช่วงท้ายศตวรรษที่ สิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ตระกูลบูโวก็ได้ออกจาก ตูแลงไป ไปอยู่ที่เลอแลงนะคะ ซึ่งรวมระยะเวลาในการครอบครองริโวของตระกูลบูโว ก็ตก เป็นระยะเวลา สองร้อยสี่สิบเจ็ด ปีเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้ครอบครอง ร่วมกันหลายสมัยเลยนะคะ เปลี่ยนหน้าเวียนหลังไปเรื่อยนะคะ จนกระทั่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะคะ ก็ได้ถูกยกระดับให้เป็นสถานที่ควรอนุรักษ์ นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้ ถูกกำหนดให้เป็น อนุสรณ์สถานแห่งหนึ่ง ของ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ในลุ่มแม่น้ำหลัวนะคะ การตกแต่งภายในนะคะ ก็จะ รวบรวมในส่วนของห้องซาห้องหนึ่งนะคะ ก็จะมีการรวบรวม หัวสัตว์ที่ ครอบครัวตระกูล บูโว นะคะ ที่เขาได้อยู่ก่อนนะคะ ได้รวบรวม สัตว์ที่เขาได้ล่าไว้นะคะ ที่ ส่วนมากเขาล่าสัตว์เสร็จเขาก็จะตัดหัวไว้ใช่ไหมคะ มาสตาฟไว้ที่ ที่ผนังเนาะ อันนี้ก็เป็นสัตว์ที่ ตระกูล บูโวได้ล่าแล้วก็ สะสมไว้นะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่จัดนิทรรศการข้าวของเครื่องใช้ที่ชานดักหรือว่าโจนออฟอาร์ค และอีกในนามหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือ วีรสตรีผู้ยิ่งใหญ่นะคะ วีรสตรีหรือนักบุญอีกนะคะ ผู้ยิ่งใหญ่ที่ ได้กอบกู้เอกราชให้ฝรั่งเศสในยุคสงครามร้อยปีนะคะ ซึ่งต่อสู้กับ อังกฤษในสมัยนั้นนะคะ และนี่ก็คือเสื้อเกราะของชานดักหรือโจนออฟอาร์คนั่นเองนะคะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องนิทรรศการใหญ่ที่เขาจัดไว้ โดยตรงเลยนะคะ ก็คือ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนแล้วก็ อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นห้อง ห้องสวดมนต์นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เตาผิงนะคะ ซึ่งเป็นเตาผิงระดับ ที่ดูลักษณะธรรมดามากนะคะ แล้วก็คานเพดานก็ทำด้วยไม้ ธรรมดานะคะ ซึ่งไม้ที่นำมาใช้ในการสร้าง ปราสาทแห่งนี้ก็คือไม้ที่จำเป็นจะต้องอายุ สามร้อย ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็เป็นคานที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาปราสาทในลุ่มแม่น้ำหลัวนะคะ ซึ่งมีขนาด แปดสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะคะ ความ ความหนาเนาะ ความใหญ่ แต่ว่าความยาวนี่เขาไม่ได้ระบุให้นะคะ ก็ยาวตามผนังเนาะ เนี่ยค่ะ ให้ดูชัดเจนนะคะว่าเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่โจนออฟอาร์คได้ใช้นะคะ จริงๆเนาะ ชานดัก ซึ่งเขาจริงๆแล้วนางเกิดมาในตระกูลของชาวนานะคะ ด้วยความที่ว่าได้รับได้นิมิตหมายได้นิมิตถึงนักบุญสองท่าน แล้วก็เขากำหนดมาว่านางคือผู้กำหนดผู้กู้ชาติในสงคราม สองร้อย ปีนะคะ แล้วก็แต่ไม่มีใครเชื่อค่ะ แต่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเมื่ออายุ สิบหกสิบเจ็ด ปีประมาณนี้เนาะค่ะ เขานางก็ได้เข้ามาสู่กองทัพ ซึ่งตอนนั้นนางเข้ามาพบพระเจ้าชาญที่เจ็ด ได้ ได้เข้าเฝ้านะคะ เข้าเฝ้าพระเจ้าชาญที่เจ็ดที่ ที่เมืองชีนงนะคะ แล้วก็ทำการถวายตัวเพื่อเป็นนักรบ ซึ่งทุกคนก็พากันต่างพากันหัวเราะนะคะ ว่าจะเป็นไปได้ยังไงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะมาช่วยกู้ชาติได้ประมาณนี้นะคะ เขาก็จัดให้นางได้ทำการออกศึกนะคะ ซึ่งก็สามารถรบอังกฤษชนะได้หลายครั้งด้วยกันนะคะ ถือว่าพ่อทัพแม่ทัพทั้งหลายแหละก็ให้ความเคารพยกย่องนะคะ นางพูดอะไรก็ได้เชื่อไปหมดนะคะ เพราะว่าเหมือนนางได้คำบัญชาจากสวรรค์มาประมาณนั้นนะคะ และทีนี้เมื่ออยู่ในระยะสักพักเมื่อทำการต่อสู้สงครามได้ชนะมากๆ แล้วก็ทำให้เจ้าเมืองต่างๆ พากันคิดว่าถ้าเกิดนางมีอำนาจมากกว่านี้ พวกเขาจะอยู่ลำบากนะคะ ก็พากันวางแผน จับตัวนางส่งให้อังกฤษนะคะ ซึ่งนางก็ได้ถูกประณามว่าเป็นผู้นอกรีตนะคะ ผู้อยู่นอกรีตเนาะ ซึ่งไม่ใช่คนในศาสนาอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นแม่มดว่างั้นเถอะ ตัวเล็กนิดเดียวสามารถกู้ชาติได้ประมาณนี้นะคะ ก็โดนจับไปขัง แล้วก็ถูกประหารชีวิตด้วยการเผาทั้งเป็นนะคะ ซึ่งในการนั้น ยี่สิบ ปีต่อมาพระเจ้าชาญไม่สามารถ พระเจ้าชาญที่เจ็ดนะคะ ไม่สามารถปรากฏตัวหรือว่าทำการแสดงตัวอะไรได้มากมาย ก็ได้ หลาน ชาย ของท่านนะคะ ได้มา ชี้แจงแล้วก็แก้ประวัติจากนางร้ายหรือว่า ผู้นอกรีตหรือว่าจากคำว่าแม่มด ปีศาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นวีรสตรีของชาติไปนะคะ ห้องนี้ก็ยังเป็นห้องที่แสดงข้าวของเครื่องใช้ของ ชานดักหรือว่าโจนออฟอาร์คอยู่นะคะ ออกมาข้างนอกกันแล้วก็มาชมอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ซึ่ง ฝั่งนี้ของตึกก็จะเป็นทางเข้า โรงแรมนะคะ ซึ่ง เนี่ยค่ะที่เขาพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาก็คือ ด้านล่างก็เป็นนิทรรศการให้เราชมนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น โรงแรมเนาะ ซึ่งค่าเข้าพักเข้านอนนี่ก็ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ เป็นราคาที่เรากินข้าวได้ทั้งเดือนนะคะ แรงงานขั้นต่ำของ เอ่อ ของไทยเนาะ ทั้งเดือนนะคะ ค่ะตรงนี้ก็คือเอ่อ อยู่ในส่วนของสวนนะคะ ด้านหลังก็คือสวน หญ้าต้นสูงนะคะ ซึ่งจะมีหญ้าแฝกหญ้า เอ่อเขาเรียกอะไรอะ อ้ออะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเป็นประเภทสูงเนาะ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็น สวนผลไม้นะคะ ซึ่งก็จะมี ไม้สวนนานาพันธุ์นะคะ มาเดินชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะ อาจจะเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็เพราะว่าท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นะคะ ตากล้องอาจจะพา เอ่อดูมุมมุมมืดๆหน่อยก็ประมาณนั้น แล้วแต่มุมของกล้องนะคะ ตามมาเลยค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปที่สวนอ่างอาบน้ำญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอ่าง น้ำซึ่ง <laughs> ไม่ได้ใหญ่โตและมโหฬารนะคะ เป็นนิโคลทังโบยังนะคะ หลังจากเอ่อ มันเป็น เป็นอ่างที่มีชื่อว่า After the Rain นะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำเต็มนะคะ อยู่ข้างใน Yeah. Good.
หลังจากที่ขึ้นมาจากสวนของอ่างเก็บน้ำของญี่ปุ่นนะคะ เราก็จำเป็นต้องกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ฝนเริ่มตกเนาะ ก็เดินผ่านสวนแดนนิรมิตไปนะคะ มีตัวคนแคระ มีตัว ไม้ดัดต่างๆนะคะ รูปต่างๆเนาะ เยอะแยะนะคะ ซึ่งก็เก็บภาพได้ไม่หมดนะคะ ด้วยความรีบเร่งเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาเที่ยวด้วยกันจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดคนละครั้งก็พอนะคะ ไม่ต้องกระหน่ำสองสามนะคะ สามได้ค่ะ สี่ไม่ได้ แต่ห้าได้นะคะ กดมาเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาที่ได้นำมาเสนอในครั้งนี้นะคะ หากมีการผิดตกบกพร่องประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่มาเที่ยวด้วยกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ